สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จัก การสร้าง พวกปุ่มกดนะครับ ตัวแสดงสถานะหรือพวก LED พวก รูปภาพที่สามารถ เป็นภาพ Animation หรือเคลื่อนไหวได้นะครับ อย่างเช่นเราต้องการกดสวิตช์ตัวหนึ่ง on off หรือ ทำการเปิดปิด นะครับสถานะนะครับ แล้วต้องการ ให้มีความตัวแลมเนี่ยมีความเคลื่อนไหวหรือว่าอย่างเช่นพวก อุปกรณ์ที่เป็นพัดลม อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับ เราสามารถที่จะ ออกแบบตัวรูปภาพเรานะครับ ให้มี เป็นภาพกราฟิกแล้วก็มีความเคลื่อนไหวได้นะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ผมทำเป็น รูปพัดลมนะครับ สองรูปนะครับก็คือเป็นขนาด ผมทำขนาดไว้เป็น 300เป็น 100 โทษทีครับเป็น 100คูณ100 พิกเซลนะครับ รูปแรกเนี่ยครับก็จะเป็นภาพที่เป็น นามสกุลเป็น PNG ธรรมดา หรืออาจจะเป็นพวก JPEG พวกอะไรธรรมดาก็ได้นะครับ ส่วนรูปที่2เนี่ย สมมุติว่าผมสั่งเปิด blower หรือพัดลมเนี่ยครับ ให้มัน on เนี่ยเราอยากจะให้ ตัวพัดลมเนี่ยมีความเคลื่อนไหวด้วยเป็นใบพัดข้างในเนี่ยหมุนนะครับ เราก็สามารถที่จะไปนำรูปภาพที่เป็นพวกไฟล์เป็นนามสกุล จุด GIF นะครับ GIF เนี่ยครับมาใช้งานได้นะครับ ก็อันนี้นะครับมันก็จะ มีใบพัดหมุนนะครับ ไปเรื่อยๆ ถ้ามันสถานะเป็น 1 อย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นนะครับ เราสามารถที่จะไปทำรูปภาพ จากโปรแกรมสำเร็จรูปต่างๆ ได้มากมายเลยนะครับ เอารูปใบพัด ที่มันอยู่ตำแหน่งต่างๆเนี่ย เอามาต่อๆกัน แล้วก็เอาไป Export ให้มันเป็นไฟล์นามสกุลจุด GIF นะครับ แล้วก็เอามาใช้กับหน้าจอเรานะครับ รูปแรกเนี่ยก็จะเป็นรูปภาพนิ่งๆธรรมดานะครับ ส่วนรูปที่ 2 ก็คือผมจะเอาเป็นนามสกุลเป็นจุด GIF ที่มันเคลื่อนไหวเนี่ยครับมาเอามาเป็นสถานะ ที่มันกำลังทำงานอยู่อย่างหมุนอยู่อย่างเงี้ยครับ เราก็ ไปที่ ไอคอนตรงนี้นะครับ เมนูก็คือ New Graphic นะครับ ก็คือกดปุ่ม New Graphic ขึ้นมา ผมก็ตั้งชื่อเป็น blower 1 อย่างเงี้ยนะครับ ก็ตั้งชื่อเป็น bitmap ซะ แล้วก็ width height ก็เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ก็ new ขึ้นมา state 0 นะครับ ที่ state 0 เนี่ย จะให้เป็นรูปภาพแบบ ธรรมดา ก็คือเป็นนามสกุลเป็น PNG ธรรมดานะครับ มันก็จะไม่เคลื่อนไหวนะครับ ก็จะเป็นรูปนิ่งๆ ส่วน state 1 นะครับ ก็คือคลิกขวานะครับ แล้วก็คลิกขวาว่างๆนะครับ แล้วก็ add state นะครับ state 1 นะครับ ผมก็จะให้เป็น เป็นรูปภาพที่มันหมุนนะครับ ก็กดคลิกขวาตรงพื้นที่ดำๆนะครับ แล้วก็กดโหลด Image นะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่เป็นนามสกุลจุด GIF ของเรานะครับ มันก็จะได้เป็น state 0ก็คือเป็นใบพัดธรรมดา state 1มันก็จะ ใบพัดก็จะหมุนนะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่ม save นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปที่หน้าจอที่เราดีไซน์นะครับ ออกแบบเรา เดิมเนี่ยตัว LED เนี่ยมันก็จะแค่เป็นสี เขียว ดับกับสว่างนะครับ คราวนี้เราอยากจะให้มันเป็นแบบ รูปพัดลมใบพัดเป็น blower กำลังหมุนนะครับ เราก็ไปเลือกที่ ตัว component ไอตัวกราฟิกที่เราดีไซน์มาที่ชื่อว่า blower 1เนี่ยครับ state 0มันเป็นก็จะเป็นแบบนี้ state 1ก็จะเป็นแบบ ภาพที่เป็นนามสกุลจุด GIF นะครับ แล้วมันก็จะหมุนให้เรานะครับ ตรงนี้ถ้าเราเลือกเป็น original size มันก็จะเป็นขนาด100คูณ100ให้เราได้ปุ๊บภาพมันก็จะไม่แตกนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาวางดูแล้วก็ compile นะครับ โอเค แล้วก็ไปที่ offline simulation นะครับ แล้วก็ลอง simulate ดูนะครับ state 0นะครับ ตัว blower หรือพัดลมเราเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะของการหยุดนิ่ง นะครับ แต่ถ้าเรา on นะครับ คือกดปุ่ม on ปุ๊บ ตัว blower หรือพัดลม มันก็จะมีการเคลื่อนไหวนะครับ ทำให้โปรแกรมเราก็จะดู มีชีวิตชีวานะครับ แล้วก็สมจริงมากขึ้นนะครับ ก็ สามารถ ไปดีไซน์เป็นอื่นๆก็ได้ อย่างเช่นในท่อเป็นลักษณะของน้ำไหลไปตามท่อเป็นตามไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ อย่าง พัดลมเนี่ย ถ้ามันทำงาน มี 3 ระดับเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ภาพ GIF Animation เนี่ยเป็นความเร็วที่speed ต่างๆกันก็ได้อีกนะครับก็ลองไป ลองหัดทำหัดเล่นดูนะครับ ก็ ทำให้ตัวหน้าจอเรามีความ สวยงามแล้วก็สมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ